ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
งาช้างเป็นสัญลักษณ์ความบริสุทธิ์ เป็นมงคล ความเชื่อในพลังอำนาจ ช่วยฟันฝ่าอุปสรรค แคล้วคลาดจากภยันตราย เอาชนะเหล่าศัตรูหมู่มารได้ จึงมีผู้แสวงหาเพื่อมีไว้ครอบครอง หนึ่งในตำนานเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของงาช้างคือ เรื่องราวของ ปรศุราม องค์อวตารของพระวิษณุเทพ ใช้ขวานที่ยืมมาจากพระศิวะขว้างใส่ พระคเนศ พระองค์จำต้องใช้งาช้างข้างซ้ายรับขวานนั้น งาข้างนั้นจึงเรียกว่า งากำจัด เกิดเป็นความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหตุที่พระคเนศทรงมีความกตัญญูเป็นอย่างยิ่งในตัวพระบิดา หากครั้นจะต่อสู้ไป ก็อาจทำได้ แต่จะมีประโยชน์อะไรกับการทำลายฤทธิเดชของอาวุธซึ่งเป็นของบิดาตนเอง การบูชาช้างถือว่าเริ่มต้นที่เคารพต่อเทวดา นอกจากนี้คุณค่าของงายังมาจากลำดับสายพันธุ์ เกิดความเชื่อที่ว่า งาที่ได้จากช้างออกศึกจะทำให้ผู้ครอบครองชนะการทำศึกทุกครั้ง สำหรับคนไทยทุกยุคทุกสมัยมีความเชื่อ และการครอบครองงาช้าง ว่าช้างไทยมีองค์เทวดาคอยปกป้อง จึงนิยมนำงามาบูชาในวัดในโบสถ์ ส่วนหนึ่งนิยมให้เป็นของกำนันแก่เจ้านาย ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ งาช้างตามความเชื่อนั้นมีอยู่สองประเภทคือ 1. งากำจัด กล่าวคือว่า จะได้งาช้างที่เรียกงากำจัดต้องรอให้ช้างล้มก่อน โดยเสียชีวิตโดยธรรมชาติ คนที่เป็นควานช้างจะรู้ว่าต้องพยายามรักษาชีวิตให้ถึงที่สุด ยื้อจนวินาทีสุดท้าย เมื่อเห็นช้างเป็นเช่นนั้น จะลงคาถาไว้ในงาคู่นั้น เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อควานช้าง นี่ถือว่าเป็นสิริมงคลค่าควรเมือง 2. แช่งลงงา แต่หากได้มาจากการฆ่าช้างด้วยน้ำมือมนุษย์เอง งานั้นจะเรียกว่า แช่งลงงา คืองาที่แลกมาด้วยชีวิตของช้าง ในสถานการณ์ผิดธรรมชาติ จัดอยู่ในสิ่งอัปมงคล เจ้าของงาช้างเขาสาปแช่ง เรียกว่าแช่งลงงา คนครอบครองต้องมีบารมีข่มบุญต้องมาก ไม่เช่นนั้นเก็บไว้ในบ้าน ไฟก็ไหม้บ้าน ชีวิตชิบหายบรรลัยหลายชั่วโคตร ในส่วนของเรื่องหางช้าง คนโบราณเชื่อว่า ช้างนั้นเป็นสัตว์ใหญ่ที่แสดงถึงอำนาจ ผู้ที่มีหางช้างพกติดตัวจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ เวลาที่จะต้องเข้าป่า และยังมีความหมายในแง่ของอำนาจ จัดเป็นเครื่องรางอีกอย่างที่นิยมกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ เครื่องรางงาช้างที่ทำจากขนหางช้างว่ากันว่าสามารถป้องกันคุณไสยได้ทุกชนิด จึงมีผู้นิยมนำมาทำแหวน กำไล พกติดตัวไว้ ลำพังแค่ขนหางช้างอย่างเดียว ซึ่งคนโบราณไม่ได้เรียนอาคม จะพกขนหางช้างติดตัวอยู่เสมอ ในว่าเป็นเครื่องรางปัดเป่า สังควานจากภูตผีปีศาจ และป้องกันสัตว์ร้าย ป้องกันคุณไสยต่างๆ ในยามที่ต้องเดินทางไกล คนโบราณเชื่ออีกว่า ถ้าบูชาดี ขนหางช้างจะสามารถยังรู้พิษภัยต่างๆล่วงหน้าด้วยญาณสัมผัสที่ 6 และป้องกันมิให้เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้แล้วยังมีความเชื่อหนึ่งที่น่าสนใจคือสำหรับชาวเมาะโนงซึ่งเป็นชนชาติส่วนน้อยในเขตภาคกลางเวียดนาม เชื่อว่าขนหางช้างเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความภักดี หนุ่มๆสาวๆมักจะมอบให้แก่กัน เป็นการแสดงออกซึ่งความรัก หางช้าง เทพมงคลนาคราช ขนหางช้างแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ขนหางช้างสีดำและขนหางช้างสีขาว เป็นของหายาก คล้ายกับงากำจัดงากำจาย มีความเชื่อว่าเป็นของแรง มีอานุภาพทวีคูณกว่าหางช้างสีดำ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่